สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดู pink diamond นะคะที่มุมเกษตรกราฟบนตอสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆวันนี้เขาติดดีกันแล้วนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ทั้งหมด 45 ต้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทีนี้ก็จะมีเป็นตอที่มุมเกษตรกราฟไว้บนตอที่มีรากแล้วนะคะแล้วก็จะมีตอที่มุมเกษตรกราฟสดนะคะเพื่อนๆมุมเกษตรจะยังไม่ดึงสกอตเทปออกนะคะรอให้อีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยดึงนะคะ ก็ ตอที่มุมเกษตรกราฟบนต่อสดเนี่ยเขาก็ติดดีแล้วก็ยอดก็เริ่มเดินแล้วนะคะเพื่อนๆถ้ายอดเริ่มเดินเนี่ยสรุปก็คือรากของตอกราฟเขามาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ที่จริงเราสามารถที่จะดึงสกอตเทปออกได้แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมุมเกษตรจะต้องค่อยๆดึงนะคะเพราะว่าไม่อยากที่จะ พลาดทำหัวไม้หลุดนะคะถ้าเกิดว่าอีกมือนึงดึงแล้วก็อีกมือนึงถือโทรศัพท์เนี่ยเกรงว่าจะ บางทีอาจจะไปสะกิดหัวไม้หลุดได้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดที่มุมเกษตรกราฟบนตอนะคะที่เขามีรากแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะติดดีแล้วก็ยอดก็จะชูขึ้นดีแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมีเป็นทีเล็กด้วยนะคะทีเล็กอยู่ 7-8 ตอนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็นกราฟ pink diamond นะคะเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะว่าเรากราฟติดแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ดูตรงนี้นะคะที่ยอดเห็นหนามไหมคะ หนามของเขามาแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือเรากราฟติดแล้วแล้วก็ยอดเขาเดินแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้นะคะ หนามเขาชูขึ้นมาแบบนี้นะคะหนามใหม่เขาเกิดแล้วนะคะแปลว่าเขาติดแล้วก็ยอดเขาเดินแล้วนะคะเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆจะซื้อเป็นไม้ชำหน่อนะคะหรือว่าไม้กราฟนะคะที่เป็นหัวไม้ขนาดเล็กเนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตที่ยอดของเขานะคะถ้าเกิดว่าหนามเดินแบบนี้แล้วเนี่ยก็เป็นอันว่าเขาติดดีแล้วก็ยอดเดินแล้วนะคะแต่ว่าบางต้นนะคะที่เพื่อนๆดูนะคะ เหมือนเขาติดดีแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มียอดเดินให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเอฟหรือว่าไปซื้อนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะหลุดนะคะเพื่อนๆมีโอกาสที่เขาจะหลุดว่าตออาจจะดีดหัวไม้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆซื้อนะคะควรจะเลือกซื้อตอหรือว่าหัวไม้นะคะที่ ตอกราฟหัวไม้กราฟหรือว่าไม้ชำหน่อนะคะที่ ยอดเขาเดินอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่เสี่ยงเนาะหรือว่าเสี่ยงน้อยลงนะคะเพื่อนๆนี้ก็เป็น pink diamond นะคะที่มุมเกษตรได้กราฟเอาไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเขาเจริญเติบโตนะคะ ดีกว่านี้เขาโตกว่านี้มุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ในการกราฟไม้นะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะผ่านไป7วันนะคะเขาติดดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปแกะสกอตเทปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รีบหรือว่าอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปแกะสกอตเทปของเขานะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งให้ยอดเขาเดินแล้วเราค่อยดึงสกอตเทปออกก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะติดแล้วนะคะ แต่ว่าเราดึงสกอตเทปออกแล้วแบบเขาไม่มีอะไรกดทับเนี่ยเขาก็จะหลุดได้นะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ กลุ่มที่เอาไปกราฟใบเสมาเนี่ยจะดีดบ่อยนะคะ แต่ว่าตอสามเหลี่ยมก็มีดีดเหมือนกันนะคะ 5 วัน 7 วันเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งดึงสกอตเทปออกนะคะ เราปลูกไปอีกสักพักหนึ่งให้ยอดเดินดีนะคะ ยอดเริ่มเดินนะคะ เราก็ค่อยแกะสกอตเทปออกนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ เราแกะออกเดี๋ยวสักพักหนึ่งยอดของเขาก็จะฟูขึ้นมานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆเนาะก็เทคนิคที่สวนมุมเกษตรก็ประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนมุมเกษตรก็กราฟ 5 วัน แล้วก็ดึงสกอตเทป 5 วัน 7 วัน ดึงสกอตเทปออกแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ บางทีตอนที่เราปลูกก็อาจจะดีดหัวไม้หลุดนะคะ หรือว่าบางทีปลูกเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้นะคะ พอสักพักหนึ่งหัวไม้เขาก็จะดีดหลุดออกไปเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับการกราฟนะคะ แล้วก็การแกะสกอตเทปนะคะ ที่สวนมุมเกษตรใช้วิธีนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้เนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงไม้กราฟ หรือว่าเกี่ยวกับการกราฟนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตร แล้วก็เพื่อนๆได้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอแกะสกอตเทปให้เพื่อนๆดู ต่อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เอาตอนนี้แล้วกัน เวลาแกะสกอตเทปเนี่ยเพื่อนๆพยายามนะคะ อย่า แรงกับน้องนะคะ ไม่อย่างนั้นน้องก็อาจจะหลุดได้นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆดูตอนที่มุมเกษตรกราฟมุมเกษตรมักจะเน้นย้ำเสมอนะคะ ว่าอย่าให้กาวเนี่ยติดหัวไม้นะคะ เพราะว่าถ้ากาวติดหัวไม้นะคะ เวลาที่เราดึงออกแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้หัวไม้ของเราหลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนกราฟเนี่ยมุมเกษตรก็เลยเน้นย้ำเสมอนะคะว่า ให้เราเอาด้านกาวปิดด้านกาวนะคะ เม้มให้ด้านกาวติดด้านกาวตรงที่จะปิดกับหัวไม้เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยเอาเขามาปิดนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นทีเล็กนะคะ หัวนี้เป็นหัวทีเล็กนะคะ ติดดีนะคะ ยอดเขาเดินแล้วนะคะ ตอเริ่มอวบนะคะ ยังเหี่ยวอยู่แต่ว่าเริ่มอวบแล้ว ถ้ายอดเขาเดินแบบนี้แล้วเนี่ยแปลว่า ตอมีรากแล้วนะคะ เพื่อนๆ ความจริงสามารถที่จะแกะสกอตเทปออกทุกหัวได้แล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่แกะก็ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยให้เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้เขา ยอดเขาเดินดีก่อนแล้วค่อยแกะก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เห็นไหมนี่ก็เป็นทีเล็กนะคะ หน่อทีเล็ก นี่หน่อ pink diamond นะคะเพื่อนๆ ทุกตอนะคะ ยอดเดินดีหมดแล้วนะคะ สามารถที่จะแกะสกอตเทปออกได้แล้วนะคะ ที่เห็นชัดเจนก็จะเป็นตอที่เขาเป็นตอที่มีรากแล้วนะคะ แล้วมุมเกษตรกราฟไว้นะคะ ยอดเขาก็จะเดินดีนะคะ หนามเขาจะชูขึ้นทุกหัวแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีตอนะคะที่เหลือใช้นะคะ กราฟไม่หมดก็เอาไปปลูกเอาไว้นะคะ เตรียมกราฟ แล้วเวลาที่เรากราฟปุ๊บนี่ก็คือเขาติดเขาก็จะส่งทันที เขาก็จะไปไวกว่าพวกที่เป็นกราฟสดนะคะ เพื่อนๆ กราฟสดสามารถใช้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะช้ากว่านิดนึงนะคะตอพวกนี้ก็จะเป็นกราฟสดทั้งหมดนะคะ ยอดเขาเดินหนามเขายังเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่ายอดเขาเดินแล้วก็หัวเขาก็อวบเต่งตึงแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอเขาเพิ่งมีรากนะคะ เขาก็จะไปช้ากว่ากลุ่มที่ตอมีรากแล้วนะคะ ตอมีรากพอเรากราฟติดปุ๊บก็คือเขาส่งทันทีนะคะ ก็จะไปไวกว่านิดนึงนะคะ เพื่อนๆเนาะ ยังไงอย่าลืม เอาไปปรับใช้นะคะสำหรับมือใหม่เนาะแล้วสำหรับ กลุ่มที่ เป็นเขาเรียกว่า เทพนะคะ <laughs> เกี่ยวกับการเลี้ยงแคคตัสแล้วก็กราฟหัวไม้ที่หลงเข้ามาดูคลิปของมุมเกษตรนะคะ มีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะคะ มุมเกษตรจะได้แบบเอาไปปรับใช้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ด้วยพร้อม ๆ กันนะคะยังไงก็ถือว่าเราเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเนาะมุมเกษตรเองบางอย่างก็ยังไม่รู้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะมุมเกษตรก็หวังว่าเทคนิคที่มุมเกษตรใช้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ